เสน่ห์อย่างหนึ่งของรองเท้าหนังก็คือยิ่งใช้ไปนานๆมันจะยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้รองเท้าหนังเนี่ยก็จะพยายามดูแลรักษารองเท้าหนังของตัวเองให้มันมีอายุการใช้งานที่ยาวนานที่สุด และอุปกรณ์หนึ่งที่คนมักจะแนะนำกันให้เอามาใช้ดูแลรองเท้าหนังก็คือ Shoe Trees ว่าแต่มันจำเป็นแค่ไหนใช้งานยังไง และใครจำเป็นที่จะต้องใช้ Shoe Trees บ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ
Shoe trees คือที่ดันทรงรองเท้านะครับทำมาจากไม้ ส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากไม้ซีดาร์เพราะว่าไม้ซีดาร์เนี่ยมีกลิ่นเฉพาะตัว แล้วก็สามารถดูดซับความชื้นได้ดี ตรงกลางของ shoe trees ก็จะเป็นแกนที่เชื่อมชิ้นหลังกับชิ้นหน้าเข้าด้วยกันนะครับ มีทั้งแบบสองแกนแบบนี้ แล้วก็แบบแกนเดียวแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าแบบสองแกนน่าจะแข็งแรงกว่านะ แต่ว่าที่ใช้มาแบบหนึ่งแกนมันยังไม่พังก็เลยยัง confirm ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันสามารถที่จะพับขึ้นพับลงแบบนี้ได้นะครับ สามารถที่จะหดตัวเข้าอย่างนี้ก็ขยายตัวออกได้ เวลาที่เรายัดมันเข้าไปในรองเท้าเนี่ยก็จะได้ทำได้โดยสะดวกนะครับ ส่วนท้ายของ shoe trees แต่ละอันก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วแต่การดีไซน์นะครับ ที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นแบบแรกจะเป็นไม้แล้วก็เสาะร่องเข้าไปให้เอานิ้วสอดเข้าไปได้อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหิ้วหรือว่าจะเป็นการถอดเข้าถอดออกเอา shoe tree ออกจากรองเท้าหรือว่าเอาเข้าไปเนี่ยก็จับตรงนี้เป็นจุดหลักนะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นหมุดโลหะแบบนี้นะฮะตัวที่สามจะเป็นห่วงห่วงหิ้วแบบนี้ ตัวนี้จะเป็น shoe trees ของรองเท้าบูทนะครับ สังเกตว่าก็จะมีส่วนของข้อเท้าเนี่ยสูงขึ้นมานิดนึง หน้าที่ของ shoe trees ก็คือแน่นอนนะครับ อย่างแรกเอาไว้ดันทรงรองเท้าครับ คือต้องบอกว่าหนังมันเป็นวัสดุที่สามารถที่จะยืดสามารถที่จะหดได้ตามความชื้นความแห้ง แล้วก็ตามแรงที่กระทำต่อมันนะครับ รองเท้าที่ได้รับความชื้นเนี่ยไม่ว่าจะจากเหงื่อจากน้ำจากฝน ในขั้นตอนที่มันแห้งตัวลงเนี่ยหนังมันจะหดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะทำให้รองเท้าเกิดอาการแอ่นได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ shoe trees ไปนานๆนะรองเท้าที่หดตัวแล้วแอ่นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือส่วนส่วนหัวของรองเท้าเนี่ยมันจะเหินขึ้น เพราะฉะนั้นใส่ shoe tree ไว้รองเท้ามันก็จะไม่เสียทรงนะครับ ประโยชน์ข้อที่สองก็คือมันสามารถช่วยดูดซับความชื้นออกจากรองเท้าเราได้ ซึ่งความชื้นเนี่ยเป็นตัวบ่มเพาะเชื้อโรค ซึ่งเชื้อโรคต่างๆก็จะเป็นตัวสร้างกลิ่นไม่พึงประสงค์ในรองเท้าของเราอีกทีหนึ่ง ข้อที่สามก็คือกลิ่นของไม้ซีด้าเนี่ยมันก็จะติดอยู่ในรองเท้าเรานะครับ บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นของซีด้าก็อาจจะคิดว่า มีกลิ่นซีด้าแล้วมันยังไงวะมันไม่เห็นหอมเลย แต่ผมคิดว่าถ้าเทียบกับกลิ่นเท้าเราเนี่ยกลิ่นไม้ซีด้าน่าจะหอมกว่าเยอะนะครับ ประโยชน์ข้อที่สี่ก็คือเวลาที่เราหิ้วรองเท้าออกจาก ตู้วาง ออกไปหรือว่าหยิบมันออกมาจากกล่องออกไปที่หน้าบ้านเนี่ย เราก็จะมีส่วนของ shoe tree เอาไว้ให้หิ้วง่ายๆแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปจับที่ตัวรองเท้า บางคนเนี่ยชอบขัดเงาที่ส่วน heel counter หรือว่าส่วน toe ของรองเท้านะครับ ซึ่งถ้าเราเอานิ้วไปโดนแม้แต่นิดเดียว รองเท้ามันก็จะเกิดรอยนิ้วมือขึ้นนะครับ การมี shoe trees ก็จะทำให้เราสามารถหิ้วรองเท้าได้สะดวกขึ้น
วิธีการใช้งาน Shoe Trees ก็ง่ายๆนะครับ เราหิ้วมันออกมาพร้อมรองเท้าของเรา ถอดมันวางเอาไว้ เอารองเท้าไปใช้ แล้วหลังจากที่เราใช้รองเท้าเสร็จเนี่ย เราก็เอา Shoe Trees ยัดกลับเข้าไปในรองเท้าของเรา โดยสามัญสำนึกเนี่ย การยัดอะไรเข้าไปในรองเท้าตอนที่มันยังมีเหงื่ออยู่ มันก็จะอับ แล้วก็จะเหม็นใช่ไหมครับ แต่ว่า Shoe Trees เนี่ยมันมีความสามารถในการดูดซับความชื้นออกจากรองเท้าของเรา หมายความว่ามันดีกว่าที่เราปล่อยให้มันระบายอากาศด้วยตัวของมันเองครับ เพราะฉะนั้นยัดเข้าไปได้เลยครับ แต่ว่าถ้าใครที่จะเอารองเท้าไปเก็บในกล่องหรือว่าในตู้ทึบเนี่ยผมแนะนำให้ตั้งมันเอาไว้ข้างนอกในที่ที่อากาศถ่ายเทก่อนสักประมาณอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยเอาไปเก็บ แต่ถ้าใครเก็บบนเชลฟ์เปิดบนเชลฟ์ที่ไม่มีอะไรปิดเนี่ย ก็เอาไปเก็บได้เลยครับ แต่ย้ำนะครับว่า shoe trees ที่จะยัดเข้าไปในรองเท้าเนี่ยจะต้องเป็น shoe trees ที่ทำจากไม้ ไม่ใช่ shoe trees หรือว่าที่ดันทรงที่ทำจากพลาสติกครับ เพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยอับแน่นอน แล้วก็ความชื้นที่พูดถึงเนี่ยต้องเป็นความชื้นจากการใช้งานในสถานการณ์ปกตินะครับ ไม่ใช่เป็นความชื้นแบบไปลุยน้ำมาแล้วก็คิดว่าเอา shoe trees ยัดเข้าไปตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ แบบนั้นควรที่จะเป่าไดร์ก่อนนะครับ สรุปว่าคนที่ควรจะใช้ shoe trees ก็คือคนที่ใช้รองเท้าหนังแทบทุกคนนั่นแหละครับ โดยเฉพาะคนที่มีความตั้งใจที่จะเก็บรองเท้าหนังที่ใช้อยู่เอาไว้ใช้แบบยาวๆ หรือว่าคนที่ใช้รองเท้าหนังที่มีพื้นด้านนอก หรือว่าเอาโซล ที่ทำมาจากหนัง เพราะว่า shoe trees เนี่ยจะช่วยให้รองเท้าเราไม่บิดแอ่นเสียทรง แล้วก็จะช่วยดูดซับความชื้นไม่ให้มันเกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกดซับช่อง art_woek เอาไว้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ